ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ คนดีนะครับ ไปไสก็มีแต่คนฮัก คนประทับใจครับพี่น้องนะครับ อยู่ใกล้แล้วเนี่ยก็เบิกบานครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนักข่าวดัง นักข่าวดังระดับประเทศก็ว่าได้ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ อุ้มอิ่มข่าวกระแส ลาวโพสต์มาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ไปงานปิดฤดูกาลนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็มีบอสบิ๊กค่ายโตเกียวมิวสิคเนี่ย ขึ้นเป็นแขกรับเชิญพร้อมพี่น้องนะครับ เมื่อคืนนี่สนั่นเลยพี่น้องนะครับ คนแห่เบิ่งเต็มนะครับ แล้วก็มี FC นะครับ แล้วก็มีเจ้าของ ผู้บริหารต่างๆ ของหมอลำทั่วประเทศครับพี่น้อง เข้ามาอยู่ในหลังเวทีเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็มีนักข่าวทุกแขนงนะครับ พี่น้องนะครับ เยอะแยะมากมายเมื่อคืนนี้ครับ เต็มเลยครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดอุ้มอิ่มเนี่ยก็โพสต์ถึงบอสบิ๊กแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ บอกว่า สู ฉันว่าฉันถืกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตกอีกคนแล้วล่ะ นิสัยดี นิสัยน่ารักมาก บอกเลย ไม่แปลกใจเลย แฟนคลับแห่ปกป้อง สนับสนุนทุกสิ่ง แม่ๆ หน้าเวทีก็กรี๊ดหนักมาก ป๊าด พี่น้องนะครับ แฮชแท็ก ฐิติรุจวารุณ แฮชแท็ก ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง ป๊าด พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ แล้วลาวเนี่ยครับก็มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ลาวอีกนะครับ บอกว่าเห็นอุ้มอิ่มน้องเดินมากอดนะครับ เดินมากอดก่อนเลย ถามไถ่ก่อนเลย ทำตัวสวนกับความโด่งดังมากๆ เลิฟเลิฟ ป๊าด แต่ว่าล่าสุดครับ บอสบิ๊กเข้าไปตอบคอมเมนต์ครับ แล้วก็ส่งรูปหัวใจให้สองรูปครับพี่น้องนะครับ ป๊าดนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ บอสบิ๊กถึงขั้นไปตอบนะครับ แล้วก็มีอุ้มอิ่มนะครับ เพิ่นก็ตอบรับบอสบิ๊กด้วยว่ารักเลยนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ บ่อยู่แค่นั้นครับ FC นะครับ แห่เข้าไปคอมเมนต์ครับ ทั้ง FC ของอุ้มอิ่มเองนะครับ แล้วก็ FC ค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ เข้าไป บางคนก็บอกว่ารักทั้งสองคนนะครับ บางคนก็บอกว่าน่ารักมากเลย เห็นแล้วใจฟูนะครับ บางคนก็บอกว่า ฉันว่าแล้วเจ้าต้องตกหลุมรักผู้ใหญ่บ้านนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าใช่ บอสบิ๊กเป็นกันเองมากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ บางคนก็บอกว่าไปไสก็มีแต่คนฮักเนาะ ผู้ใหญ่บิ๊กนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ารักเขามากนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าข่อยก็มักนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าป๊าด คือมาหล่อทั้งสองคนแท้นะครับ บางคนก็บอกว่า หน้าตาคือกันแท้ ปานลูกแฝด ป๊าด พี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าฉันเห็นแล้วเนี่ย ฉันรักทั้งสองคนนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเวลาลาวเว้าข่าวม่วนเด้ล่ะนะครับ ใน FC บอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ FC เห็นแล้วก็ใจฟูนะครับ โดยเฉพาะบอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยเดินเข้ามาหาเลย มาทักก่อนเลย มากอดด้วย แล้วก็ทักทาย น้องมันมาถามก่อน ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เราก็ประทับใจในส่วนของบอสบิ๊กนะครับ ที่เข้ามาทักทาย ถึงแม้ว่าเจ้าของเนี่ยจะงานเยอะจะโด่งดัง แต่ว่าบ่หยิ่งนะครับ เป็นกันเองสุดๆ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวดีมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ